บ้านที่นครสวรรค์เนี่ยเขาถูกน้ำท่วมนานก็กังวลครับว่าไม่ได้ทำนา หลังดับน้ำในพื้นที่ยังท่วมสูง เผยว่าเป็นห่วงโซ่กระทบรายได้ และในเรื่องของการชำระหนี้ด้วยนะครับ หลายหมู่บ้านในตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ยังคงเก็บรถไถนาและเครื่องมือทางการเกษตรไว้บนที่สูง หลังระดับน้ำในพื้นที่ยังท่วมสูงและไม่สามารถนำเครื่องมือกลับมาไว้ที่บ้านได้จากการเปิดเผยของนายสมนึกยอดสำอางชาวบ้านคลองยางหมู่ที่ 4 ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงก็ระบุนะครับว่าระดับน้ำในพื้นที่ขึ้นลงอยู่นะครับและยังไม่มีทีท่าว่าจะแห้งลงได้ สร้างความกังวลว่าจะไม่สามารถทำนาตามฤดูกาลได้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อรายได้ของครอบครัวครับ
ตามการคาดการณ์จากสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม คาดว่าน้ำจะลดหลังปีใหม่ 2569 ผลพวงจากการมีน้ำในพื้นที่นะคะ ก็อาจจะทำให้ทำนาได้ล่าช้าและเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ช้า อีกทั้งเป็นไปตามอีกหนึ่งกลไกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของราคาข้าวนะคะ ทางด้านของธนาคารเพื่อการเกษตรก็มีกำหนดในช่วงเดือนมีนาคม 2569 ค่ะ ขณะเดียวกันหากทำนาล่าช้าต่อเนื่อง อาจทำให้ในปี 2569 สามารถทำนาได้เพียงครั้งเดียวในรอบปี เนื่องจากพื้นที่ตำบลบางเคียนเป็นพื้นที่รับน้ำและมีน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี ซึ่งหากฝืนทำนาอาจจะเก็บเกี่ยวไม่ทันฤดูน้ำหลากในปีหน้า